ถ้าเพื่อนๆอยากจะได้ซื้อปุ๋ยในราคาที่ถูกลง อยากจะได้ของแถม อยากจะได้สินค้าใช้แบบฟรีๆ คลิปวิดีโอนี้ผมบอกวิธีการครับว่าผมสามารถทำได้ไงทำให้ผมเนี่ยได้ใช้ปุ๋ยฟรี บางเดือนผมได้ปุ๋ยน้ำฟรีด้วยซ้ำผมทำยังไงนะครับ ต้องบอกงี้ก่อนนะครับว่าปุ๋ยที่เพื่อนๆกำลังประทับใจอยู่เนี่ยมันเป็นสินค้าของธุรกิจ Join&Coin Corporation นะฮะซึ่ง Join&Coin เนี่ยเป็นธุรกิจที่มีคอนเซปต์ที่ว่าเปลี่ยนทุกๆรายจ่ายให้กลับมาเป็นรายรับเพียงแค่เปลี่ยนที่ซื้อ การซื้อปุ๋ยของเพื่อนมันคือรายจ่ายใช่ไหมฮะรายจ่ายนี้เราสามารถสร้างรายได้คืนกลับจากการบริโภคของรายได้ครับซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆมีรหัสสมาชิกแล้วเนี่ยเพื่อนๆสามารถสะสมคะแนนเพื่อมีโอกาสสร้างรายได้คืนกลับวันละพันสูงสุดถึง 15,000 บาทต่อ1ศูนย์ธุรกิจเพราะปุ๋ยทุกชนิดที่เพื่อนๆใช้มันมีคะแนนสะสมครับสะสมไปเรื่อยๆสะสมไปเรื่อยๆเพื่อนๆก็จะมีรายได้คืนกลับได้ด้วยเช่นเดียวกันซึ่งวิธีการทำให้เพื่อนๆเนี่ยมีโอกาสได้ซื้อสินค้าฟรีโอกาสได้ซื้อสินค้าที่ถูกลงอย่างแรกเลยครับเล่นกับตัวคะแนนครับคะแนนที่เพื่อนๆสะสมเนี่ยสามารถรับริมรายได้คืนกลับได้นะครับอย่างที่2เลยก็คือของแถมของแถมเนี่ยเพื่อนๆได้เลยไม่ต้องลุ้นเลยครับเรามีโปรโมชั่นครับในการลดแลกแจกแถมสินค้าประเภทปุ๋ยต่างๆบางเจ้านะปุ๋ยน้ำบางตัวซื้อ1แถม1ด้วยซ้ำถ้าเกิดว่าเพื่อนๆซื้อเพื่อนๆก็จะได้ซื้อในราคาที่ถูกลงแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเอาไปแนะนำบอกต่อทีเนี้ยเพื่อนๆจะได้ของแถมฟรีไปเลยยกตัวอย่างเช่นผมอะถ้าสินค้าตัวไหนมีโปรโมชั่นปุ๊บผมเอาไปแนะนำบอกต่อครับเฮ้ยนายลองใช้ตัวนี้ดูปุ๋ยน้ำสุดยอดมากเลยราคาเท่านั้นเท่านี้เราขายในราคาเต็มไปเลยครับแล้วของแถมเราก็เก็บไว้ใช้เองได้ของฟรีไหมได้ของฟรีหรือบางเจ้าเนี่ยผมบอกว่าเฮ้ยเราอยากจะช่วยเขาเราก็อาจจะเอาโปรโมชั่นในส่วนของเราเนี่ยเอาไปให้เขาก็ได้ถามว่าเราเสียอะไรไหมก็ไม่เสียอะไรเพราะว่าคนที่จัดโปรโมชั่นคือบริษัท Join&Coin เองไม่ใช่เราลูกค้าหรือคนที่เรารู้จักเขาก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมาซื้อกับเราเนี่ยมันได้ราคาที่ถูกลงเดี๋ยวเขาก็กลับมาซื้อซ้ำกับเราเองก็ได้เหมือนกันแล้วแต่ครับแล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะบริหารของแถมยังไงจะใช้เองหรือจะให้คนอื่นเขาใช้ได้หมดครับอันนี้คือวิธีการได้สินค้าเอามาลองใช้แบบฟรีๆและอย่างสุดท้ายครับเมื่อกี้ผมบอกว่าสินค้าของ Join&Coin ทุกชิ้นมีคะแนนเพื่อรับเงินปันผลใช่ไหมตัวปุ๋ยก็เช่นเดียวกันถ้าเกิดเรามีการบริโภคครับฝั่งซ้ายครบ 3,400 คะแนนฝั่งขวาครบ 3,400 คะแนนเราสามารถจับคู่จ่ายได้1คู่มีโอกาสสร้างรายได้วันละพันต่อ1ศูนย์ธุรกิจแล้วสิ่งนี้เนี่ยมันไม่ใช่ผลงานเพียงแค่เราคนเดียวนะครับผลงานทุกคนที่เป็นสมาชิกที่อยู่ใต้รหัสสมาชิกของเราทุกคนครับทุกครั้งที่ลูกค้าของเรามีการบริโภคสินค้าคะแนนก็จะสะสมในรหัสของเขาและคะแนนเหล่านี้จะวิ่งขึ้นมาเพื่อสะสมให้กับเราด้วยครับถือว่าเป็นคะแนนสะสมของเราถ้าครบ 3,400 ทั้งซ้ายทั้งขวาเมื่อไหร่จับคู่จ่ายได้ทันที 3,400 เนี่ยประมาณเท่าไหร่ก็ถ้าเกิดเป็นปุ๋ยเม็ดก็ประมาณ1ตันนะฮะหรือถ้าเกิดเป็นปุ๋ยน้ำเนี่ยปุ๋ยน้ำขวดหนึ่งจะอยู่ที่ประมาณ 425 คะแนนแบบ plus 1 plus 2 อย่างเงี้ยก็ลองคิดคำนวณดูแล้วกันนะฮะว่าจะต้องใช้กี่ขวดลองครับลองแนะนำบอกต่อดูซึ่งผมเชื่อเลยครับ1สวนน่ะการเกษตร1แปลง1สวนปีหนึ่งอ่ะเขาใช้ปุ๋ยเกินตันอยู่แล้วจริงไหมต้นไม้ไม้ยืนต้นบางทีต้องโรยรอบโคนเนี่ยต้นละ3โลถ้าเกิดเพื่อนๆจับเกษตรกรได้แปลงหนึ่งนะโอ้เขาก็ใช้แบบหลายกระสอบแล้วครับลองจับหลายๆแปลงดู1ตันนะไม่ยากหรอกถ้าซ้าย1ตันขวา1ตันเพื่อนๆรับ 1,000 และถ้าเกิดเพื่อนๆออกปากจะไปรับเองที่สาขาใกล้บ้านเพื่อนๆนะเพื่อนๆได้รับส่วนลดค่าส่งอีก700แถมถ้าซื้อ1ตันได้ของแถมอีก5กระสอบ5กระสอบนี้เพื่อนๆจะเอาไปให้ลูกค้าหรือเพื่อนๆเอาไปใช้เองก็ได้ครับเนี่ยคือเทคนิคในการสร้างรายได้เพิ่มแล้วก็ได้รับของแถมจากโปรโมชั่นของ Join&Coin ยังไม่พอนะครับเรายังมีเรื่องของส่วนส่งเสริมการขายด้วยนะฮะทั้ง PPI GI MI และ DMI ถ้าเกิดเพื่อนๆมีการบริโภคในเดือนนั้นๆครบตามเงื่อนไขเพื่อนๆมีรายได้คืนกลับไปด้วยนะอีกช่องทางหนึ่งนะฮะยกตัวอย่างเช่นแบบนี้นี่ครับเห็นไหมก็ถือว่าเป็นรายได้คืนกลับให้กับเพื่อนๆแล้วเพื่อนๆก็เอารายได้ตัวนี้แหละเอามาซื้อปุ๋ยใช้เองในครัวเรือนปุ๋ยยังไงเราก็ต้องใช้อยู่แล้วใช่ไหมฮะปีนี้จะไม่ใส่ปุ๋ยเหรอ เราก็ต้องใส่ตามปกติอยู่แล้วแทนที่จะไปซื้อปุ๋ยเคมีที่อื่นเพื่อนๆก็มาซื้อปุ๋ยที่นี่ซื้อปุ๋ยเคมีที่อื่นเพื่อนๆมีแต่จ่ายจ่ายจ่ายแต่ซื้อปุ๋ยที่นี่ครับเพื่อนๆมีคะแนนเพื่อสะสมเป็นรายได้คืนกลับให้กับเพื่อนๆได้ด้วยนะฮะเนี่ยมีรายได้คืนกลับแบบนี้พอหักกบลบหนี้กันเรียบร้อยแล้วเนี่ยราคาถูกมากเลยนะสมมติเนี่ยถ้าเกิดว่าผมอยากจะมีรายได้ประมาณเนี้ยประมาณเนี้ยเขาปันผลให้ผมเนี่ยประมาณ 6,300 ผมมีการบริโภคนู่นนี่นั่นนั่นจนครบ 3,400 คะแนนใช้เงินประมาณ 9,400 พอหักลบกลบหนี้กันแล้วผมเหลือเงินส่วนต่างแค่ 3,000 ครับแสดงว่าเนี่ยสินค้าทุกตัวที่ผมซื้อมาเนี่ยเฉลี่ยแล้วราคาเพียงแค่ไม่ถึง400เลยทีนี้ผมจะเอาไปขายต่อก็กำไรเต็มๆหรือผมจะเอาไปใช้เองก็เหมือนซื้อได้ในราคาที่ถูกโคตรๆจะถูกเลยง่ายไหมแบบนี้นี่แหละคือเทคนิคครับเทคนิคที่ผมอยากจะบอกเพื่อนๆว่าถ้าเกิดเพื่อนๆทำสิ่งนี้เพื่อนๆจะได้ใช้ปุ๋ยในราคาที่ถูกลงต่ำลงหรือบางทีได้ใช้ฟรีด้วยซ้ำลองเล่นกับโปรโมชั่นดูลองเล่นกับแผนธุรกิจของ Join&Coin ดูแล้วเพื่อนๆจะมีรายได้เข้ามาอีกเยอะแยะมากมายเลยบางฤดูกาลเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องจ่ายค่าปุ๋ยเองแต่เพื่อนๆได้ปุ๋ยมาใช้แบบฟรีๆนี่แหละคือวิธีการเรื่องไม่ได้ยุ่งยากซับซ้อนครับการที่เพื่อนๆจะทำแบบนี้ได้เพื่อนๆจะต้องมีการแนะนำบอกต่อช่วยขยายยอดขายให้กับบริษัท Join&Coin เดี๋ยว Join&Coin จะตอบแทนให้เพื่อนๆเช่นนี้เองแล้วการแนะนำบอกต่อเนี่ยมันก็ไม่ใช่การขายที่เพื่อนๆไม่ถนัดอะไรอย่างนี้นะแต่เราเพียงแค่ไปบอกว่าเฮ้ยนายส่วนเราเนี่ยใช้ปุ๋ยตัวนี้แล้วมันดีมากๆเลยนะนายลองใช้ดูให้เขาได้ทดลองดูครับถ้าเกิดเขาติดใจเดี๋ยวเขากลับมาซื้อซ้ำกับเราเองพอเขากลับมาซื้อซ้ำปุ๊บ จากที่เราเป็นเกษตรกรเราจะกลายเป็นผู้ประกอบการปุ๋ยทันทีครับและเพื่อนๆไม่ต้องซีเรียสนะฮะเพื่อนๆมีผมเป็นที่ปรึกษาเพื่อนๆพูดไม่เป็นเพื่อนๆยกหูหาผมครับเดี๋ยวผมพูดให้เดี๋ยวผมคุยให้ก็ได้เพื่อนๆอาจจะบอกว่าเดี๋ยวฉันหาลูกค้าให้เดี๋ยวคุณบุรินทร์คุยให้หน่อยแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเขาอยากได้กี่กระสอบเดี๋ยวผมไปรับเองที่สาขาแล้วก็มาส่งเขาแล้วก็ดีลกันแบบนี้ได้ครับมันได้ทั้งนั้นเพื่อนๆมีผมเป็นที่ปรึกษาแล้วสามารถที่จะเอาผมไปอยู่ในแผนในการสร้างรายได้ของเพื่อนๆได้นี่แหละคือวิธีการของผมที่จะทำให้เพื่อนๆได้ใช้ปุ๋ยฟรีแถมยังมีรายได้เพิ่มขึ้นเพื่อจุนเจือครอบครัวอีกหนึ่งช่องทางนะครับมีลูกค้าบางคนของผมนะฮะใช้วิธีการนี้แล้วล็อตล่าสุดที่ผมส่งไปเนี่ยเขาเอาไปปล่อยต่อให้กับคนที่เขารู้จักครับทำไปทำมาเขาได้ใช้ของฟรีครับแถมยังมีรายได้เข้ากระเป๋าอีก 6,000 สุดยอดไหมเนี่ยแหละคือวิธีการที่มันสามารถทำให้เพื่อนๆเนี่ยได้ใช้ของดีแถมยังมีรายได้คืนกลับได้ด้วยเจ๋งไหมแบบนี้เพื่อนๆอยากได้แบบนี้ไหมล่ะถ้าเพื่อนๆอยากได้แบบนี้หลังไมค์มาคุยกับผมครับว่าผมทำยังไงผมใช้วิธีการไหนทำให้ลูกค้าของผมคนนั้นเนี่ยได้ทั้งสินค้าดีได้ทั้งรายได้คืนกลับที่สุดยอดมากๆแล้วผมหวังว่าไอเดียของผมน่าจะช่วยให้เพื่อนๆเห็นโอกาสดีๆสำหรับตัวเพื่อนๆเองนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจเรามาร่วมวางแผนหลังไมค์กันครับสวัสดีครับ